พูดถึงเรื่องออยเกียร์อย่างเงี้ย
ครับ
บางคนเนี่ย ก็ชอบไปซื้อออยเกียร์ เก่า ของญี่ปุ่นมา อาจจะ
ทำไมครับออยเกียร์มันแพงเหรอครับมันถึงต้องไปซื้อออยเกียร์เก่าญี่ปุ่น
คือเขาไปเข้าใจว่าไอออยอะไรมันก็เหมือนกัน
ครับ
คราวเนี้ย ไอที่ผมบอกไม่เหมือนกันคือไอออยที่มันเป็นบางๆ
ครับ
จะสังเกตว่าอันเนี้ยค่อนข้างหนา
ครับ
คราวเนี้ยในเนี้ยมันจะเก็บน้ำมันเนี่ย
ครับ
อาจจะได้ครึ่งลิตร
ครับ
หรือถ้าใหญ่กว่านี้อาจจะได้เป็นลิตร
ครับ
นั่นหมายความว่าจังหวะที่ลมมาปะทะหรือห้องต่างๆที่เก็บน้ำมันเนี่ย มันจะระบายความร้อน ได้ดีกว่าออยบางๆที่เป็นรังผึ้งเล็กๆ
ครับอืม
แต่คนไม่เข้าใจนึกว่าไปซื้ออันนั้นมาใส่
ครับ
แล้วมันจะโอเค
ครับ
เช่นอย่างเมื่อกี้ที่บก.บอกผมว่า ถ้าไปแปลงออยเกียร์เอ๊ะฟังอาจารย์ฟังผมนิคมพูดมาว่าเนี่ยลดได้สามสิบ
ครับ
แต่ผมไปซื้อไอออยสามร้อยมาใส่
อ่า
ปรากฏว่าทำไมมันลดได้แค่สิบห้าองศา
ครับ
เนื่องจากว่าความจุของน้ำมันมันไม่พอ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยออยเนี่ยควรจะซื้อให้มันอ้วน
ครับ
สูง
ครับ
ช่องเยอะเพื่อให้เก็บน้ำมันได้เยอะ
ครับ อ่ะ
จังหวะที่มันเข้ากับออกมันจะได้มาพักและลมปะทะมันจะได้ระบายความร้อนออก
อืมมันควรจะอยู่ตำแหน่งไหนของรถครับ
ลมลมลมปะทะ
ถ้าสมมุติว่าลมไม่ปะทะล่ะสมมุติว่าเราไปสู้ในทางออฟโรด
ลมไม่มา
สู้ช้านะครับแล้วลมไม่ค่อยมีเห็นเขาบอกต้องติดพัดลมไฟฟ้าอีก
ไม่ไม่ ยิ่งยิ่งไปใหญ่เลยครับ
ครับ
คืออยู่แถวหลังกันชนหลังอะไรก็ได้ที่ว่าง
ครับ
แล้วก็พัดลมยังไงมันดูดเข้าอยู่แล้วครับ
อ๋อเอ้ยมันมันโทษทีไซส์มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับแค่นี้นะครับ
มันดูดไอจากข้างหลังอยู่แล้ว ครับลงได้อยู่แล้วครับใช่ครับ
นะครับจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้
ใช่ครับ
นะครับอย่างของผมมี winch เนี่ยนะครับถ้ารีโวมี winch เนี่ยมันก็ไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้
อ่ารีโวมีวิงก็อยู่ใต้นี้ก็ได้ครับเพราะลมก็เข้า
อ่าไม่ใช่วางวางวางตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ยเนี่ยนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องไป
ได้ครับได้หมดได้หมด ใช่ครับ
ไปวางที่ฐานข้างล่างถ้าไซส์มันแค่นี้นะครับ
ใช่ครับ รีโวรู้สึกกันหน้ากันชนหน้ากระจังมันกว้าง
ครับผมครับ
อ๋อกุญแจรถอ๋อครับครับซื้อบางๆซื้อถูกๆมาใช้ไม่ได้
อ่ะอาจารย์ออยเกียร์เนี่ยนะครับอันนี้คือออยเกียร์
ครับ ครับ
จริงๆแล้วไอ้ส่วนเนี้ยมันมีมาให้อยู่ในรถยนต์แล้วใช่ไหมมันไปอยู่ใน หม้อน้ำ
แต่คราวนี้พอมันอยู่ตรงนี้มันใส่ความร้อนจากหม้อน้ำ
อ่า
เลยเรียกว่า warmer
อ่าเรียกว่า warmer
กลายเป็นเอาความร้อนจากหม้อน้ำ
อ่า
วนกลับเข้าไปในเกียร์
อ่า
แต่ตอนนี้เรากำลังเอาน้ำมันเกียร์ที่ร้อน
อ่า
มาผ่าน cooler
อืม
เพื่อให้มันเย็นแล้วค่อยวนกลับเข้าไปมันถึงเป็นการรักษาอันนี้ถึงเป็นการทำให้มันร้อน
ครับ ครับ อ่า warmer
ผมจะเรียกว่าถ้าให้ผมพูดตรงๆนะถ้าในเมืองไทยเป็นการทำลายซะด้วยซ้ำนะ
อ๋อครับ
เพราะอะไรผมบอกแล้วว่าในเกียร์ไม่ควรเกินแปดสิบ
ครับ
ในนี้หม้อน้ำเราวาล์วน้ำเปิดเท่าไหร่เก้าสิบกว่า
แปดสิบกว่าแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่านะครับอ่า
อ่า แล้วคราวนี้เก้าสิบกว่าน้ำมันที่ออกมาเนี่ยแปดสิบสมมุติมาโดนเก้าสิบ
ครับ อืม
กลับเข้าไปกลายเป็นเก้าสิบ
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดน้ำมันในเกียร์หกเจ็ดแปดสิบ
ครับ
ออกมาที่นี่ เหลือหกสิบ
อืม
เจ็ดสิบ
ครับ
กลับเข้าไปเจ็ดสิบ
ครับ
ออกมาแปดสิบกลับเข้าไปเจ็ดสิบมันทำให้เกียร์เย็น
ครับ อ่ะ คราวนี้ไอ้ที่ออยในเนี้ย warmer มันแตก มันแตกหมายความว่าไอ้ส่วนเนี้ยที่มันอยู่ในหม้อน้ำเนี่ย รถไม่ได้ลุยน้ำท่วมแต่เกียร์พัง เพราะว่าน้ำเข้าไป ไอ้พวกนี้ใช่ไหมมันทะลุเข้าไป
ไม่ใช่ warmer ในเนี้ยมันเป็นแท่ง
ครับ
ขดลวดเรียงอยู่อย่างเนี้ย
ครับ
เวลาแตกปุ๊บก็คือมันเป็นตามด
อ๋อ
คือเป็นสนิมในเนื้อของไอ้ท่อมีเนียไอ้ท่อทองแดงมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปแล้วมันก็เลยไปเข้าในเกียร์
ครับครับ อ่าครับ ครับเอาละ คราวนี้รถเก่ารถใหม่นะครับ ถ้าจะดูแลกันจริงๆ หรือคนที่ เอ่อ เซียนเล่นรถทั้งหลายควรจะมีแยกออกมาเลย
ควรจะ
นะครับ โอเคนะครับผม
ครับ
สนับสนุนโดย ยางฮันคุกไดนาโป เอ็ม ที ทู ยางมัดเทเลนผ้าใบหนา สิบ ชั้น ทนทาน ลายดอกโหด ลายดอกสวย โดย บีคอมการยางจังหวัดลำปาง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง